พระมหาธนากรธนากโรวันนี้เป็นสะพานบุญมาเยี่ยมบ้านครอบครัวที่ทำนาเกลือ แม่ผอ.เป็นตัวแทนของพระอาจารย์พระมหาธนากรธนากโรนะคะว่าครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง
ไม่กล้าเดินนะ
นะคะทำไมจะไม่กล้านี่มาจับมือแม่นี่ชื่อแม่อะไรชื่อแม่น้องอะไรเอามาจับหน่อย
จ้ะ
อืม
ระวังนะคะ
นี่นะคะก็ตกใจนิดหน่อย <laughs> ตกใจนิดหน่อยนะคะเนี่ยสะพานสะพานทำเองเหรอคะเนี่ย
ค่ะ ไม่ค่ะของกรมชลประทานค่ะ
โอ้กรมชลทำไมทำทำให้คนหวาดเสียวแท้
<laughs>
นะ
เนี่ย
อืมก็เหมือนมันจะหักอะนะคะ
ค่ะ
ก็ด้วยน้ำหนักตัวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็นี่ตรงนี้นี่ลมพัดเย็นๆนี่เขาเรียกนาเกลือ
นาเกลือ
นาเกลือสินเทา
ใช่ค่ะ
นาเกลือสินเทานะคะ
อือฮึ
เนี่ยแล้วก็อยู่กับนาเกลือเลย
อยู่กับนาเกลือเลย
โอ้อยู่กับนาเกลือเลยนะคะอยู่ตรงนี้อากาศเย็นสบายแต่ว่ากลัวนะกลัวเอ่อฟ้าผ่า
จ้ะ
กลัวที่สุดคือกลัวฟ้าผ่าเพราะมันโล่งเกินไป
ตอนลมมาแรงๆกอดเสาเถียงอยู่ค่ะ
โอ
พายุ
้
ตอนน้องน้องอาร์มกับน้องอุ้มค่ะ
เออแม่น้องอาร์มกับแม่น้องอุ้มนะคะบอกเออว่าเวลาพายุฝนฟ้าคะนองมากอดเสาไว้
ค่ะ กอดเสาค่ะ
กอดเสาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือแม่น้องอาร์มกับแม่น้องอุ้มนะเราเป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์พระมหาธนากรธนากโรนะคะนี่แหละ
สร้างไง
ก็
ฟังอันฟังเออี
เธอเดือดร้อนอยู่ไหนเราจะตามไปดู
สร้างดีอยู่ใส่
ฟังอันเอ็ดดี้อยู่พูนจ้ะ
เออคนมันเป็นขี้ตม
แม่นจ้ะแม่
มันเป็นขี้ตม
แม่นจ้ะแม่
ซื้ออีหยังละตูนะ
หนูก็จ้ะซื้อหน่วยอันพ่อเพิ่นซื้อย่งจ้ะ
อืม เออหนุ่ยหนุ่ย
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านได้เลยโทรหา
จ้าจ้าไอ้เดี๋ยวมื้ออื่น
หนุ่ยหนุ่ยระวังระวังระวังลูก
ค่ะค่ะ
มันสิได้ไปหาหมอ
ไอ้สวัสดี
นี่ให้พ่อแม่ระมัดระวังอย่าให้มันโดน
ยามก่อน
จ้า
เออ
เราเดี๋ยวพระหลวงพี่คนสิมาหรอก
เออเดี๋ยวเพิ่นสิมาเดี๋ยวเพิ่น
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
สิมา
จ้าเดี๋ยวหนูไปเตรียมของของไอ้เวลาจ้าอื่นเดี๋ยวหนู
เออ เออ
ไอ้ก็โทรหา
ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทั้งมอทั้งแม่ทั้งลูก
เออให้บ้านเดียวกันตัวแม่มาแทนพระอาจารย์ก่อน
จ้าจ้าแม่
แม่มาแทนพระเพิ่นย่านรถออกบ่ได้ย่านมันเละ
จ้าเพราะว่าทางมันเละไหม
จ้ะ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 เข้าใจเลย
โอเคเนาะ
เข้าใจเลยฝนตกนะคะตอนนี้ฝนตกฝนตกแล้วก็รีบรีบจุ๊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 บเพื่อศาสนานะคะไม่ใช่เพื่อศาสนาเราต้องทนุบำรุงพระศาสนาเมื่อนี้เด้อพอน้องอุ้มเด้อพอน้องอุ้มน้องอามบ่เออพอน้องอุ้มน้องอามเด้อบอกที่แม่บอกไว้นะจะต้องให้ลูกบวชเข้าใจบ่นั่นคืออนาคตเขากอดใส่เอิกเจ้าของได้แต่ความอบอุ่นเด้อบ่ได้อนาคต กอดใส่เอิกนี่ได้แต่ความอบอุ่นบ่ได้อนาคต
แม่นจ้ะ
เขาไปบวชนี่ เขาได้รักษาพระพุทธศาสนาของเฮาเด้
พระพุทธศาสนาอยู่ใน
เฮายังขอเกาะชายผ้าเหลืองเลยเจ้าของนะมีบุญ
แม่น
ปั่นบุญให้แม่ในเด้อ ปั่นบุญให้แม่ในเด้อทั้งสองคนเด้อเออเออเออรู้จักยางมาส่งพร้อมได้นี่รู้จักความอยู่
จ้ะ
อืม
ถอยเด้อพี่น้อยเบิ่งดีๆเด้อเขา
เออ มาส่งมาส่ง
ทางทางยาก
สะพาน เออ เพิ่นย่านมันเละเพิ่นย่าน
แม่นจ้ะ